แต่ว่า แป้งอย่างเดียว
และผูกแขนรับไข่เน่าให้อยู่ดีมีแฮง
จะโชคจะมาจะได้เงินได้ครับ เงินเต็มหายกันนี้หายกันนี้หายกันนี้เด้อ ดีก็เข้าดีก็เข้าดีก็เข้า ผู้เบื้องชายขวัญมาผู้เบื้อง
อย่าใส่ไปสบาย
จักไผเป็นไผแล้วเขาอีกต่อไป
แถวเขายังบ่มีคนเลยแถวนั้นเต็มเลย สบายดีสบายดีและสวัสดี FC ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบกับเราอีกแล้วช่องนกสาวลาวเซโนมื้อนี้สาวนกก็สิได้ จากบ้านอีกแล้วนะทุกคนก็คือเดินทางกลับไป ประเทศไทยตามเคยก็คือเอ้ยทุกคนก่อนจะไปให้เนาะเฮาก็สิมา ขับคำหน้าพ่อแม่แม่เฒ่า จ้าใช่ไหม ไปทำอ่ะ
อืม
เดี๋ยวพากลับก่อน ถือ
เอาถือไหม เออ นางกราบเออก็อวยพรให้มันแน่ อืม
ไปใช้แล้วเด้อ
ให้อยู่ดีมีแห้ง
อืม เดินทางกันตลอดปลอดภัย
ให้มัน ให้ตลอดปลอดภัยให้มันให้ยืนเด้อนางเด้อ
เออ เออ ไปก็ให้เจ้าแก่ขึ้นเงินเดือนให้หลายๆเลย
เจ็บ จัก ให้ได้เงินได้คำให้โชคให้หมาน ให้มีผู้หักผู้ปั่นแปลงมีผู้แข้งปั่นไก่ปั่นเงินปั่นคำ ผู้รักให้ขอให้ผู้ใบให้ขอปั่นเด้อนางเด้อ
ไปตากแดด
ให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมาน
ลูกใส่กระแจละ
ให้อยู่ดีมีแห้ง ให้แข็งปั่นผาให้กาปั่นตะเวน มันยืนมันยืนเด้อนางเด้อ
ไปถือเลขสามโตหกโต
จักให้ได้เนี่ยมันสุขมันยะ บื้อมือไป ให้ร่ำให้รวยเนี่ยให้โชค
เอาละเท่านั้น มัดแขนให้บัดนี้
มาแค้น
ขอพันอยู่เด้อ
เราจือ
ให้เจ้าห่างเจ้ามีให้เจ้าเหลาเจ้ารวย ให้เจ้าโชคเจ้าหมาน เงินคำเกลียวให้ไหลมาคือน้ำผาเด้อนางเด้อ ให้มารู้รังเข้ากระเป๋าเจ้าให้อ่างชมเด้อ ให้เจ้าชุกอยู่มันคือมันคือเก่าชุกอยู่เลยจะไปเบอร์ไม่เพิ่นบ่พันเด้อนางเด้อ
เออ
มันยื
เราเป็นแล้ว
นมันยืน
แก่มันเพราะฉะนั้นเนาะ
มาเบิ่ง
เออคนน่ะโค้งไปแขนมันก็ได้
ให้กันดีให้กันดี ดีก็เข้าดีก็เข้า
นี่น่ะคือยาวอยู่แม่
ให้เจ้ามาโฮม ผู้ชายมันมาผู้เพื่อน
แขนยาวนี่
บ่
เขาดี ผู้เฒ่าแล้วผู้แขนตักหนักแขนไว้
เลิกตักแล้ว
ให้อยู่ดีมีแฮงโอ้ยเดี๋ยวว่าบ่เห็นเอาได้ หาได้เย็ดทั้งหมุนตา
อืม
ที่ไหนเบื้องซ้ายก็ได้
นั่นล่ะนั่นล่ะเออพอละยักกัน
เอา
เรื่องยักแห้งหลายเออมันคัก
หลังยักแห้งหลายแม่
มันยืนมันยืนล่ะ
แห้งเลย ดูกิ้วของน้องอยู่ มัดเอารถพอ
เจ็บบ่ไกลใครบ่เห็นมีแต่มันแต่ยืน
เออ
แต่อยู่ดีมีแฮงเด้อนางเด้อ นี่แต่รำแต่โรยแต่โชคแต่หมานแต่ได้เงินได้คำ เงินเต็มกับมันจะคำเต็มกอก
นะ
นี่เท่าแก่หักแพง
มาได้มาก็ดีก็เข้าพันเจ้ามาโฮมพ่อให้ความเจ็บให้ได้ความใครบ่ให้มี
รักให้ขอให้ ผู้ใบให้ขอปั่นนางเด้อ
เจ้ามันเจ้ายืนเขียวเป็นฟ้ากล้าก็เป็นเล่น
มีแต่ผู้หักผู้แพงต่อไปที่ใดก็
ตลอดปลอดภัย
ต้อง โทษมันขาดมันบ่หาย
ให้ฉันมาไกลมาทัด
ให้มีแต่ความสุขความสบายใจไปมาให้สะดวกให้ทับแก่หักแพงแบ่งปันคนหักแพงแบ่งปัน
ให้กุมไม่เลิกอีพ่ออีแม่ก็ได้
ให้มันให้ยืน
มันยืนมันยืนล่ะ
มันยืนมันยืนอ่ะ สะดวกสบายอยู่
สบายไปปีนี้ก็ปีดีก็เท่าแล้วแม่นี่แหละผู้แขนรักตักแขนไว้หน้าก็จะหาเงินหาคำ
เอาล่ะ ครับ
เดินทางไกลก็ให้ตลอดปลอดภัยให้ไปถึงที่ถึงที่อยู่ บ่อนอยู่บ่อนเศร้าแหละลูก ตั้งบกตั้งใจหาเงินหาคำ
ให้อยู่ดีมีแห้งล่ะ
เออให้มีแต่ผู้หักผู้แก่นเด้อให้มีแต่ผู้หักผู้แพงแหละผู้แพงผู้ปั่นเงินทำถ้าแก่กับบ่อนอยู่บ่อนเศร้าก็ดี ให้มีแต่คนหักคนหอมด้วยอ้าวให้อยู่ดีแม่งมันยืนมันยืนนั่ง
อันนี้ล่ะ ยืนล่ะ
ไปละมันบ่ไปละ
ก็เท่าแล้วไม่เท่าแล้วของเดินตักยักแขนไว้แล้วนี่
โลกบ่ติไป ตัวใดขึ้นก็สิล้มสิตายไปแล้วบัดนี้คอยอีคอยบัดแม่สิไปแม่ผัดลากกระเป๋าลูกผัด
ให้อยู่ดีมีแห้ง มีผู้ รักมาขอให้เจ้าเด้อนางเด้อมีผู้ใดมาขอปั่นเจ้าเด้อ
โบกมือบายบายน้ำหลังแม่ผัดย่างบ่หันหน้าเบิ่งลูก
ให้เจ้าลำนะเจ้าโลยเด้อลำโล
เอาให้ได้ผูนะแม่มานี่
ยลำโลยมันยืนมันยืน
มีผู้แขนในเฮาในเด้อบ่
ให้ได้ผูนะแม่
เออ
ให้ได้ผู
อวยพรเฮาในเด้อบ่
โอ้ให้ได้ผัวผู้หัวได้ผัวผู้งามเด้อนางเด้อ
บัดที่นิ้วถงเพราะว่าจะพาได้
ไปหนึ่งมาสองกันไหม
บอกว่า
ยังไงวะ
บ๊ายบาย บายจ้า ปลอดภัย จ้า ตอนนี้เขากลับมาฮอดบกสมุกดาหารแล้วนะทุกคน เมลี่ กินนมแน่เมลี่ขอแน่ ขอแน่ บ๊ายบายดูสิไปป้าละได้ บ๊ายบายเออ จะความอยู่สนะ บ๊ายบายเจอกันมอซิดเนาะทุกคน
อยากเก็บไห้ตั้งแต่หอดมอสิกันนี่ นะ จักไผเป็นไผ มันก็หยิบต่อไป มันเคยแล้วนะ ก็สิว่า บ่แม่นผมเดียว
ตอนนี้เราก็ขึ้นมานั่งรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน ก็คือเป็นเวลาประมาณ 4 โมงย่าง 10 นี่แหละ ขึ้นมา คนยังบ่ทันได้มาหลายเนาะ รถออก 4 โมงครึ่ง เราก็ขึ้นมานั่งท่า ว้าว เดินทางต่อ หลังจากที่กลับลาวไป 7 วัน กลับไปสู่งานต่อเนาะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันอยู่หมอชิดเด้อ บ๊ายบาย ซึ่งมื้อนี้เราก็มีสมาชิกมานำอยู่สองคนเนาะ นี่ๆๆ สมาชิก สมาชิกที่มานำเราสองคนนะทุกคน บ่าวส่ำน้อย แถวเรายังบ่มีคนเลย แถวนั้นเต็มเลย
ชุดเดียว
ทุกคน ในระหว่างเดินทางเนาะ ก็มีอุบัติเหตุ บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง เราบ่เห็น แต่เพิ่นเยียงไฟคล้ายๆ ขอความช่วยเหลือ หรือว่าบ่ให้รถแล่น ประมาณนี้ เด้ทุกคน เขาเฮ็ดหยังวะ
FC เฮาเลยเนาะ
อ๋อ รถตำกันทุกคน แม่นบ่ นี่รถตำกัน เยี่ยงไฟน่ะ มอด
Oh my god.
เยี่ยงไฟน่ะกิ เยี่ยงไฟให้แน่ เยี่ยงไฟให้แน่ เปิดแฟลชให้แน่ บ่เห็นว่ะ อุ้ย บ่เห็นทุกคน ตำกันแบบกลางทางเลย
ไปตำแบบไหนวะ
ทุกคน ตอนนี้เฮาก็ฮอดหมอชิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ คือฮอด 2 โมง ประมาณ 2 โมง 10 2 โมง 20 นี่แหละทุกคน ฮอดพี้ ตอนนี้เฮาก็นั่งท่าให้อ้ายเพิ่นมาเอาผู้นี้ มาเอาสมุนของเฮาเนาะ